สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการเตรียมความพร้อม ก่อนที่เราจะเข้าไปพบเจ้าของทรัพย์นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้พูดถึงการโทรนัดกับเจ้าของบ้านในการที่เราจะเข้าไปรับทรัพย์แล้วนะครับ ฉะนั้นวันนี้การเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะเข้าไป เราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง นะครับหนึ่งเลยเราจะต้องเตรียมตัวในตัวของเราเอง นะครับ อย่างเช่น หน้า ความมั่นใจ การแต่งตัว การที่เราจะเข้าไปรับทรัพย์กับทางเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ใช่เราจะใส่ขาสั้นก็ได้ หรือหนีบรองเท้าแตะไป บางคนอาจจะใส่เสื้อยืดไป อย่างเงี้ยครับ มันก็ดูถึงความ ไม่น่าเชื่อถือ เจ้าของบ้านก็จะ เฮ้ย มึงธรรมดาไปหรือเปล่า ทำไมแต่งตัวแบบนี้ จะขายบ้านเราได้ไหม ไม่มีความน่าเชื่อถือ ดังนั้นการแต่งตัวของเรา ก็เป็นข้อสำคัญ นะครับ ในการที่เจ้าของทรัพย์นั้นน่ะ จะเชื่อใจเรา นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ เสื้อผ้าหน้าผมของเราจะต้องเรียบร้อย การแต่งตัวต้องดูสุภาพ และที่สำคัญเราต้องมีความมั่นใจ ในการที่จะเข้าไปรับ ในการพูดคุยกับเจ้าของทรัพย์นั้นด้วยนะครับ ส่วนข้อสองเนี่ย เอ่อ เราจะต้องเตรียมพวกเอกสาร สัญญา นามบัตร ปากกา ที่รองแฟ้ม ทุกอย่างให้พร้อม นะครับ ไม่ใช่ไปถึง โอ๊ยพี่ขอโทษทีครับ ขอยืมปากกาหน่อย ผมลืมปากกา อย่างนี้ไม่ได้นะครับ สามนะครับ เราจะต้องเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับตัวบ้าน เอ่อ การคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆ การตั้งราคา ที่เจ้าของบ้านตั้งนั้นสูงหรือต่ำเกินไป เราจะต้องมีข้อมูลพวกนี้ เพื่อประกอบการตัดสินใจของทางเจ้าของบ้านด้วยนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลพวกนี้ แน่นพอ และเราสามารถอธิบายเจ้าของทรัพย์ได้อย่างถูกต้องเนี่ย เจ้าของบ้านเนี่ย จะเชื่อใจเรา นะครับ จะทำให้การฝาก ขายเนี่ย ทำได้ง่ายขึ้น และไม่ติดปัญหาใดๆนะครับ เอ่อ ยังไง ลองไปทำกันดูครับ ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลย ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ